มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มไทยแต้มบุญสูง บังเอิญเจอ เอลีอุด คิปโชเก นักวิ่งมาราธอนระดับโลก กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สุดจะประทับใจของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ที่ได้โพสต์ภาพคู่กับเอลีอุด คิปโชเก นักวิ่งมาราธอนเร็วที่สุดในโลก โดยเป็นการบังเอิญเจอกันที่เมืองบอสตัน สหรัฐอเมริกา โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า คนที่อยู่ข้างผมคือ คนที่วิ่งมาราธอนที่เร็วที่สุดในโลก วันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งในชีวิต ที่ได้เจอกับสุดยอดนักวิ่ง ที่ได้เอามาเป็นต้นแบบหลาย ๆ ด้านของชีวิต เป็นคนที่เราเองเอารูปและคำพูดของเขา มาตั้งที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ ยันเรียนจบแล้วก็ทำงาน แล้วก็มาเรียนต่อไม่เคยเปลี่ยน เพื่อเตือนตัวเองทุกครั้ง เรื่องความมีวินัยในทุกๆเรื่อง เป็นคนหนึ่งที่หล่อหลอมเรื่องความมีวินัยให้กับเรา ไม่เฉพาะเรื่องของการออกกำลังกาย แต่เอามาใช้ในทุกๆเรื่อง ปกติไปวิ่งรูทนี่เป็นประจำเกือบทุกวันนะ ทั้งตอนเช้าก่อนไปเรียนหรือว่าหลังเลิกเรียน วันนี้ระหว่างที่วิ่งอยู่ มองไกลๆเห็นเฮีย ใส่ชุด NN Running เจอและจำได้เลย เพราะว่าเคยดูทุกคลิปที่ให้สัมภาษณ์ คลิปวิ่งใน YouTube และเห็นทุกวันเพราะเป็นรูปที่อยู่หน้าจอมือถือตัวเองมานานหลายปี ยืนรออย่างตื่นเต้น รอจนเฮียซ้อมเสร็จและหันมาทักทาย ได้มีโอกาสคุยกันเล็กน้อย เป็นคนที่ไนท์มากๆ รวมไปถึงได้เจอโค้ชซึ่งเป็นโค้ชของเฮียด้วย น่ารักมาก และก็ได้มีโอกาสขอบคุณเฮียเขา ไม่ต้องพูดถึงหลังจากนั้นช็อกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ วันนี้วิ่งต่อไม่ได้เลย ต้องขอบคุณทุกโอกาสความบังเอิญ ความแต้มบุญ ร่วมกันที่ทำให้เจอกับคนที่อยากจะเจอมากที่สุดคนหนึ่งในชีวิต เป็นหนึ่งคนที่เอาเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตหลายๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องของการวิ่ง ขอบคุณตัวเองที่ออกมาวิ่งทุกวัน วันนี้มันมีความหมายมากๆ และหลังจากนี้จะพยายามตั้งใจซ้อมให้มากขึ้นกว่าเดิม และจะไปยืนเชียร์วันแข่ง ครั้งที่ 127 ให้ได้ที่ 1 ตามหวัง แล้วก็ปีนี้จะได้มีโอกาสที่งานวิ่งที่เก่าแก่ที่สุดของโลกนี้ด้วย มาทักทายกันได้นะครับ หนุ่มไทยแต้มบุญสูง บังเอิญเจอ เอลีอุด คิปโชเก นักวิ่งมาราธอนระดับโลกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ